ไอ้สอง เกียร์ท้ายก่อนนะครับที่สี่สิบบาท หกร้อย พี ไอ เกียร์ท้ายไม่ขึ้นนะครับตอนนี้ เกียร์ท้ายพัง เกียร์ท้ายพังแล้ว ถอยเลยเกียร์ท้ายพังแล้ว ตอนนี้ก็เกียร์ท้ายพังเรียบร้อยนะครับตอนนี้ปั๊มชาร์จ ปั๊มลูกค้ามัน เศษเหล็กเข้าเยอะเนาะเกียร์ท้ายมันก็เลยมีสิทธิ์พังเราก็ไม่ได้รื้อด้วย เดี๋ยวเราก็จะไปเช็คเกียร์ท้ายใหม่ก่อนนะครับก่อนที่จะมาขึ้นเครื่อง test อีกรอบนะครับตอนนี้ ดับอนาถนะครับตอนนี้ดับอนาถแล้วครับเพราะว่ามันมีเศษเหล็กเยอะเนาะเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะพังหรอกแต่ว่าเราเสนอราคาลูกค้าไปแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
โอ้ย เท่เนาะคนมันเท่
สวัสดีครับอยู่กับเราทีมงานช่างธง Laksi นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กับปั๊มรถขุดโคมัสุนะครับ น่าจะเป็น พี ซี เจ็ดสิบขีดแปดนะครับเดาเอาเนาะ ว่าทรงมันก็จะเจ็ดสิบขีดแปดแล้วก็ พี ซี เจ็ดแปด ก็จะต่างกันที่ มีใบมีดกับไม่มีใบมีดเนาะ ถ้ามีใบมีดก็จะปั๊มชาร์จก็จะยาวกว่านี้เกียร์ท้ายก็จะยาวสองตอน นี้ไม่มีใบมีดเดาเอา มาจากสุราษฎร์นะครับภาคใต้เนาะสุราษฎร์ นาสาร นาสารหรือเปล่าไม่รู้ สุราษฎร์ลูกครับ พนักงานบอกว่าสุราษฎร์ด้วยขนส่ง เอส ดี นี่เราก็จะทำการ test ก่อนเนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขารื้อหรือยังแต่น็อตตัวนี้มันรื้อแล้วนะนี่ ว่าเขาน่าจะเอาน้ำมันออก เขาน่าจะเอาน้ำมันออกเดี๋ยวเราก็จะทำการ test ดูก่อน
ไม่ได้นะแป๊บนึง ไม่ได้ไม่ได้
การ test test ดูก่อนเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับ
เอาไม่ได้
test แบบคร่าวๆดูก่อนเนาะว่า มันมีแรงหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ปั๊มลูกนี้มันจุดอ่อนมันอยู่ที่บล็อกนิ้วเพจวาล์วเนาะเพราะว่ามัน บล็อกลูกเดียวออกสองขวดมันก็ จะขัดยากหน่อย ขัดยากหน่อย ประมาณนี้เนาะ ขัดยาก เติม หมุนดูก่อนเนาะว่ามีแรงหรือเปล่า ก็หวังว่าไอ้ตัวนี้จะแรงเนาะเพราะว่ามันซ่อมไม่ได้นะครับสำหรับเกียร์ท้าย เอาเท่าไหร่
ครับแล้วพี่ ครับครับ ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยมันก็มีแรงอยู่นะ เอารูนี้ไม่มีแรงเลยช่างแหลมคุณใส่น้ำมัน
สาวจบแล้วไปทำงาน
เอาดีๆหน่อยเด้อ
ไปเป็นคุณหมอแล้ว
เอาพอพอพอ หมุนดิ มีดจีรีเลยช่างแหลมเอาใส่รูนี้แต่รูนี้ไม่มีแรงนะ รู pot เตี้ยนี่ pot เตี้ยเตี้ยนี่ ไม่มีแรงแล้ว แต่ว่า pot นี้น่าจะมีแรงอยู่เมื่อกี้มันออกมาบิ๊บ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 อยู่ ซ้ำกันเลย บ่มีแห้งซ้ำกันเลย ฮะอันนั้นไหลกลับ นี่นี่นี่ดูเกียร์ท้าย ไฮไลท์อยู่ที่เกียร์ท้ายจะแรงไม่แรงอยู่ที่เกียร์ท้ายนี่แหละ เพราะว่า ไม่แรงมันซ่อมไม่ได้หรอกมันต้องเปลี่ยนทีเดียวไม่เหมือนปั๊มใหญ่ ไม่แรงก็ขัดขัดถูถู ถ้าอาการไม่หนักก็ขัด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 ถูถูก็ใช้ได้แล้วเอา โอ้โหแรงกว่าปั๊มใหญ่ พูดนะ โอ้โหปั๊มเล็กแรงกว่าปั๊มใหญ่โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะทำการรื้อเนาะ ไม่แรงเลยสอง pot นี้ไม่มีแรงเลยอันนี้ระเบิดตุบไปนะเมื่อกี้เนี่ย
งานอยู่
ตอนนี้เราก็ทำการรื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับปั๊มรถขุดโคมัสุ พี ซี เจ็ดสิบขีดแปดเนาะ
ทาง
นี่ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ นิ้วละลายเนาะนิ้วละลายอย่างนี้ก็คือ นี่บล็อกมันเพิ่มอย่างนี้แล้วก็ติดเนาะตอนนี้ออกไม่ได้ ก็คงจะต้องเปลี่ยนนิ้วเปลี่ยน ร้อยนิ้วบล็อกเพจวาล์วนะครับนี่ เศษเหล็กมันมาแล้วเนาะ แต่ว่า ต้องเสนอลูกค้าก่อนว่าจะอยากได้ของแท้หรือเปล่า ของแท้เรามีนะครับเราพร้อมรื้ออยู่แล้วเนาะ เพราะว่าตั้งแต่ นำเข้าจาก ฮอกไกโดมาเราก็ยังไม่เคยได้ขายเลยครับ <laughs> นี้ เราเราก็ไม่เข้าใจทำไมลูกค้าไม่ซื้อเป็นลูกเนาะ <laughs> ลูกค้าบอกว่าอยากได้แต่อะไรเพราะว่าที่เราขายไปสามชุดนี่คือรื้อไส้ในขายหมดเลยเป็นลูกนี้ลูกค้าบอกไม่อยากได้เพราะมันแพงมันแพงกว่าประมาณหมื่นหนึ่งเนี่ยแต่เราก็ดีนะเราให้ลูกค้ารื้อขายไปเลยเพราะว่าไม่ต้องรับผิดชอบเนาะ รื้อขายก็คืออยู่ที่คนประกอบเนาะประกอบแรงไม่แรงก็แล้วแต่เนาะ แล้วมันไม่มี ไม่มีนี่เหรอช่างช่างป๊อตกองไม่มีเหรอพี่ เขาไม่มีกองมานะนี่นี่ นี่เขารื้อมาหรือเปล่าเขารื้อมาดูหรือยังไม่ใช่ลูกค้ารื้อดูแล้วเหรอ
อืม อาจจะรู้แล้วนะ
เพราะว่า มันไม่มีกองเนาะ ที่เราเอะใจเพราะว่าน็อตเนี้ยมันหลวมๆนี่เห็นไหมนี่น็อตนี้มันมันเหมือนเขาถ่ายน้ำมันออกมานี่เห็นไหมนี่น็อตนี้มันหลวมๆนี่ น็อตตัวนี้มันถ่ายน้ำมันออกเนาะเราก็เลยคิดว่าเขาจะรื้อแล้วแต่เราหมุนดูแล้วมันก็ไม่มีแรงเนี่ยเพราะว่านิ้วมันติดเนาะบล็อกมันละลาย เนี่ยนิ้วมันละลายติดบล็อกเงี้ย ปั๊มสั่นแน่นอน ปั๊มสั่นปั๊มหอนนะครับน้ำมันไฮดรอลิกร้อนอาการอย่างนี้มาครบครบ step เลยนี่ ด้านหน้าก็ ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเศษเหล็กมันจะมา ทำลายทองเหลืองนี่เนาะ แต่ว่ามันสีมันเหมือนไม่ใช่ของแท้เลยนะ สีมันเหมือนไม่ใช่ของแท้เลยนะทองเหลืองมันแปลกๆยังไงไม่รู้ เราก็ได้แค่เดาเนาะแต่ของแท้มันจะสีเหลืองไม่ใช่แบบนี้เนาะอันนี้เหมือนทองแดงไงไม่รู้ ไหนเอาบอลไกด์มาดูดิ เออ มันก็เหมือนไม่เคยรื้อนะมันมีสามจุดเองเนาะ เหมือนสามจุดเหมือนปั๊มไม่เคยรื้อนะครับโอเคนะครับเราก็จะรอเสนอราคาลูกค้าเนาะสิ่งที่เราจะได้เปลี่ยนก็คือนี่แหละ บล็อกนิ้วร้อยนิ้วเพจวาล์ว แล้วก็บอลไกด์นะครับพวกนี้เนาะไอตัวนี้ก็ จะน่าจะใช้ได้อยู่เนาะเพราะว่านิ้วกระดกตัวนี้มันก็ไม่ติดนะครับมันก็ถือว่าขยับเขยื้อนได้ปกติไม่ติดเนาะปกติที่เราเปลี่ยนมันจะกดลงไปแล้วมันจะติดเนาะมันจะขยับเขยื้อนไม่ได้แต่อันนี้มันกดลงไปแล้วขยับเขยื้อนได้ไม่หลวมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่นั่ง เปเอียงไม่นั่งเนาะ ก็น่าจะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราถ้าลูกเสนอผ่านเราอาจจะ เสนอปั๊มแท้ของเราเนาะ หรือหรือไส้ขายนะครับ หรือไส้แท้ขายเนาะ ตอนนี้เราก็ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับปั๊มรถขุดโคมัสุ พี ซี เจ็ดสิบแปด จากสุราษฎร์เนาะ ตอนนี้เราก็ได้อุปกรณ์พร้อมแล้วเป็นอะไหล่แท้เนาะ จากปั๊มของเราเนาะที่รื้อนู่น รื้อกองเอเล่อยู่สองลูกนะครับ ลูกค้าว่าก่อนอันนี้ราคาถูกกว่านี้เนาะเพราะว่าอันนั้นเรารื้อไว้แล้ว มันซะ ขายอะไรไปแล้วนะครับอันนี้มันต้องการเหมือนฆ่าช้างเอางาเนาะก็คือ ตอนนี้รื้อไปแล้วสองลูกไม่สวยก็เลยรื้ออีกหนึ่งลูก รื้อลูกแรกไม่สวยเนาะ ทำเหมือนรถตัวเองใช้ลูกพี่บอกเหมือนญาติแต่ก็คิดเงินเหมือนเดิม บริการดุจญาติแต่คิดเงินคือเก่าเพราะว่าลูกแรกไม่สวยไม่ถูกใจลูกพี่บอกก็เลยไม่เอาเนาะนี่ชุดนี้รื้อมาแล้วไม่สวยลูกพี่บอกให้รื้ออีกหนึ่งลูกนู่นรื้อสองลูกนู่นลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่งนู่น รื้อสองลูกเลยตอนนี้ก็ได้มาแล้วเป็น ของแท้ของแท้มันจะทองเหลืองหมดนะครับอันนี้ เดาตอนแรกแล้วว่าพอลูกค้ามันเหมือนไม่ของไม่ใช่ของแท้ไม่รู้มันแท้หรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นเหล็กแล้วก็ทองเหลืองแล้วก็ทองแดงมันก็ทองเหลืองมันก็แดงแดงไม่รู้ไม่รู้ยังไง คิดว่าฟันธงว่าเทียมอ่ะอันเนี้ย
แต่เราเคยเจอแต่จนม้วนเนาะ
อืมแต่เราเจอของแท้แต่แบบว่าเป็นทองเหลืองหมดเนาะเพจวาล์วมันจะเป็นทองเหลืองหมดเนาะ มันก็ไม่แน่เนาะเพราะเราลื้อมาสองลูกมันเหลืองหมดนะแต่ว่าอันนี้มันไม่สวยเพราะว่ามันมีคราบตรงนี้ มันมีคราบนี้เราก็เลยไม่ให้ลูกค้าดีกว่า
เมื่อเอาปากกา
เดี๋ยวลูกค้า บ่นเนาะเราก็เลยให้ให้ให้อีกลูกหนึ่งเนาะ แล้วก็นิ้วนิ้วของลูกค้ามันก็แตกๆเนาะมันก็สีสีสันไม่เหมือนกันนะมันเหลืองคนละแบบนะครับมันเหลืองคนละแบบเนาะ เราก็ได้ร้อยนิ้วแล้วก็บอลไกด์เข็มให้หมดเลย แล้วก็เปเถียวลูกค้า ตอนนี้ก็เหลือแค่ เรา พนักงานเราตัดไฟลูกค้าตอนนี้ <laughs> ตอนนี้พนักงานเราตัดระบบไฟลูกค้าอยู่ตอนนี้ <laughs> เพราะว่า ล้างไปล้างมานะครับ สายไฟหลุด
รอยรอยเขาเชื่อมมาใหม่รอยรอยรอยเชื่อม
เขาเชื่อมมาใหม่เนาะวันนี้เราก็เลยจะกำลังจะ modify ให้เนาะ เพราะว่าเกียร์ปั๊มเราก็ไม่รื้อเนาะเพราะว่า
แรงดี
แรงดีอยู่ เราก็จะเริ่มขั้นตอนการประกอบเนาะประกอบก็ไม่ได้ถ่ายหรอกครับ เราก็รอแค่โอลิงชุดซ่อมตัวนี้ พอเราล้างรอแล้ว อะไรเราก็ได้มาแล้ว รอแค่
ขอด่วนลูกค้าขอด่วน
เอ่อขอด่วนเราก็เหลือแค่โอลิงชุดซ่อมเราก็เลยนั่งรอ ฝอยรออยู่นี้ เดี๋ยวเราก็จะประกอบ แล้วก็จะเจอกันอีกทีหลังจากเราประกอบเสร็จเนาะขึ้นเครื่อง test เลยอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับปั๊มรถขุดโคมัสุนะครับ พี ซี เจ็ดสิบ แปด เนาะจากสุราษฎร์นะครับ ตอนนี้เราก็ พร้อมขึ้นเครื่อง test แล้วนะครับ วัดแรงดันนะครับ แล้วก็เช็ครั่วซึมไปเลย ถ้าเรามีเครื่อง test นะก็จะบอกเนาะว่ารั่วหรือไม่รั่ว แล้วก็จะวัดแรงดัน ปั๊มใหญ่สอง pot นี้ที่สองร้อยแปดสิบหรือเปล่าไม่รู้นะ หรืออาจจะสามร้อยยี่ สามร้อยห้าเนาะเพราะว่าเราก็ไม่แน่นอนไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าตัวเล็กนี้ก็จะเป็น control มือแล้วก็จะ ตั้งไว้ที่สี่สิบเนาะเราก็จะ test ไปที่สี่สิบบาร์ ประมาณนี้นะครับ มันสามารถแช่ได้เลยสี่สิบแต่ตัวนี้ pot ใหญ่นี้ก็ทำหน้าที่ตัวเดินแล้วก็ ตัวเดินสองฝั่งเลยซ้ายขวา boom arm ประมาณนี้นะครับ สำหรับปั๊มวันนี้ก็เปลี่ยนไส้ใหม่หมดเนาะบล็อกนิ้วเพจวาล์ว ร้อยนิ้ว ประมาณนี้นะครับบล็อก ละลายนะครับ นิ้วติดเนาะ เดี๋ยวเราก็รอสตาร์ทเครื่อง test แรงดันนะครับ ตอนนี้ รอความพร้อมอยู่ ปั๊มถือว่าสีสันสวยงามมากเลย ข้าวไหม พร้อมสตาร์ท พร้อมจูด สตาร์ทเลยพี่ป๊อต พร้อมจูด นี่เขาขยับปลั๊กมาให้พี่ใกล้ๆพี่ก็ยังไปกระเสียบตรงนั้นเนาะ โอ้ ไอ้สอง เกียร์ท้ายก่อนนะครับที่สี่สิบบาร์ หกร้อยที่ใด เกียร์ท้ายไม่ขึ้นนะครับตอนนี้ เกียร์ท้ายพัง เกียร์ท้ายพังแล้ว ถอยเลยเกียร์ท้ายพังแล้ว ตอนนี้ก็เกียร์ท้ายพังเรียบร้อยนะครับตอนนี้ปั๊มชาร์จ ปั๊มลูกค้ามัน เศษเหล็กเข้าเยอะเนาะเกียร์ท้ายมันก็เลยมีสิทธิ์พังเราก็ไม่ได้รื้อด้วย เดี๋ยวเราก็จะไปเช็คเกียร์ท้ายใหม่ก่อนนะครับก่อนที่จะมาขึ้นเครื่อง test อีกรอบนะครับตอนนี้ ดับอนาถนะครับตอนนี้ดับอนาถแล้วครับเพราะว่ามันมีเศษเหล็กเยอะเนาะเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะพังหรอกแต่ว่าเราเสนอราคาลูกค้าไปแล้วเนาะตอนนี้เนาะ ตอนนี้เราเสนอราคาลูกค้าไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะรื้อดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับปั๊มชาร์จสตาร์ทเครื่องแล้วครับช่างปอดแก้ไขหน้างานแล้ว ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายครับออกไปก็ ใส่จระบีเข้าไปแค่ สองหยอด เปิดแล้ว อ่าแจ๋ว
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
อ่า
ได้อีก
เอาไงพี่สี่สิบ เอาปั๊มใหญ่นะครับตัวนี้ โอ้ ห้าพันที่ไร นิ่งๆ เทสกับปั๊มใหญ่ เครื่องโหลดเลยนะ โอ้ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับปั๊ม พี ซี เจ็ดสิบขีดแปดจากสุราษฎร์เนาะสำหรับงบประมาณก็อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทใช่ไหมพี่ เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปแค่เพียงเท่านี้เนาะก็สิ่งที่เปลี่ยนนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทก็คือเหมาเหมาแล้วก็คือเปลี่ยนบล็อก บล็อกเพจวาล์วนิ้วร้อยนิ้วนะครับ ball guide อะไรมานี้แล้วก็ O-ring ชุดซ่อมนะครับแล้วก็มา แก้ไขปั๊มชาร์จ O-ring ปั๊มชาร์จไปสามตัวเนาะ O-ring ปั๊มชาร์จนี่แพงนะเป็นพันนะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับก็น่าจะหมดแค่เพียงเท่านี้เนาะสิ่งที่เราทำเนาะแล้วก็ regulator ที่ ช่างแหลม มั่วนะผมว่าช่างแหลมน่าจะมั่วนะเพราะเขามั่วมาช่างแหลมมั่วกลับเนาะช่างแหลมบอกว่าเขาเขาใส่ผิด เออเขาใส่ผิดเศษเหล็กมันเยอะนะครับ มันไม่เหมือนของเราเนาะ เราก็เลยคิดว่าเราถูกอะเราไปรื้อของเราแล้ว regulator มันใส่สลับข้างกันช่างแหลมว่าของญี่ปุ่นมันมาแบบนี้ อันนี้มันของภาคใต้เขาใส่อย่างนี้แหละเดี๋ยวถ้าใช้ไม่ได้ก็จะเป็นที่ regulator นี่แหละ <laughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราทีมงานช่างธง Laksi นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจซ่อมปั๊มซ่อมตัวเดินนะครับหรือว่าจะเป็นมอเตอร์สวิงครับ โทรติดต่อสอบถามทีมงานช่างธง Laksi ได้เลยนะครับที่ศูนย์หก สี่ สอง สี่ เก้า ห้า เก้า เก้านะครับสวัสดีครับ